ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงแม่อรพินครับดูที่ว่าท่านนายกออกตัวส่งกำลังใจเชียร์บอกว่ายังไงยังไงพายเข้ารองไม่ได้นะพายเข้ารองไม่ได้แต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินไม่สนใจครับก็ต่อแจ้งต่อแจ้งครับดูที่ว่าต่อแจ้งร่องน้ำน้ำเงินเรือดังเรือดีจาก101ครับดูที่ว่าไอ้หนุ่มหน้าบนคนเมืองเกินร้อยร่องน้ำน้ำเงินเปิดในพายเปิดในพายใส่เกียร์4ตีเกียร์5มาเป็นเกียร์6กระดกไปเกียร์7เกียร์หลุดร่องน้ำแต่ว่าแม่อรพินไม่สนใจแม่อรพินไม่สนใจเพราะว่าใช้เกียร์ออโต้
เอาละครับเกียร์ออโต้มันดีนะครับแค่เหยียบคันเร่งแค่เหยียบคันเร่งเรือก็ไปแล้วดูครับว่าเกียร์ออโต้จะได้ผลหรือไม่เพราะตอนนี้อรพินเริ่มอรพินเริ่มนำแล้วแม่อรพินเริ่มนำมาแล้วเกียร์ออโต้เริ่มนำมาแล้วดูจะนำตกขอบเลยไหมดูนี่จะนำตกขอบเลยไหมเพราะตอนนี้บอกกันแล้วว่าที่สองในสายใครก็อยากได้
ปกติความหมายก็ทำเป็นที่สามนั้นตกรอบสันติมาดูที่ว่าแม่ อรพินนายกอ๋องยืนไม่อยู่เลยนายกอ๋องต่างลุ้นเลยต่างยืนมาแล้วครับนายกอ๋องว่ามีอัดฉีดต่างคนต่างกันต่างคนต่างขายต่างเกินมือต่อแจ้งเริ่มก่อนเว้ยอรพินจะหนีได้หรือไม่ต่อแจ้งก็จะแตกแล้วอรพินจะหนีอยู่อรพินหนีแล้วจ้า
อรพินครับท่านนายกออกมาเชียร์แล้วอัดมาเต็มที่แม่อรพินโอ้โหต่อแจ้งดุนครอัดบี้จี้เข้ามาแล้วน้ำมันอัดบี้จี้เข้ามาแล้วแม่อรพินหนีแม่อรพินหนีต่อแจ้งดุนครบี้เข้ามาน้ำมันบี้เข้ามาทันหรือไม่ทันอย่างไรอัดเต็มที่เต็มสูบแล้วครับผมแล้วก็ปล่อยไหล
เข้า
เข้า
เส้น
ชัย
ให้จับตัวนายกอ๋องไว้หน่อยเดี๋ยวนายกอ๋องจะโดดน้ำ
ครับผม
นายกอ๋องก็กันตรงนี้ไว้แล้วเนี่ย
ตามผลการตัดสินครับล่องน้ำแดง
ไป
ล่องน้ำแดงครับแม่อรพินเป็นฝ่ายชนะ
เดี๋ยวแรก
แม่อรพินเป็นฝ่ายชนะในเที่ยวแรกครับ
ต้องไปขัดสายน้ำอีกเนาะ
สายน้ำอีกเที่ยวนึงครับ
ครับ